อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยนริพทะพันธุ์บอกว่าตามที่มีกระแสข่าวความขัดแย้งกันภายในพรรคพลังประชารัฐและต้องการจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเพื่อจะเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจของพรรคนับเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วและสมควรที่จะทำนานแล้วทั้งนี้เพราะตลอดห้าปีกว่าที่ผ่านมาทีมเศรษฐกิจชุดเดียวกันนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการบริหารเศรษฐกิจของไทยทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันอย่างมากตั้งแต่ก่อนที่จะมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วยิ่งเมื่อเกิดการระบาดของไวรัสยิ่งแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยที่เกิดจากการบริหารที่ย่ำแย่มาอย่างยาวนานจึงทำให้เห็นการทรุดตัวในทุกเสาหลักเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ซึ่งความล้มเหลวดังกล่าวดร.วีรพงษ์รามังกูลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงกับใช้คำว่าเป็นความโง่เขลา ดังนั้นจึงควรเร่งเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจทั้งชุดโดยเฉพาะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไล่มาด้วยนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนายอุตตมสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตามลำดับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนจึงขอวิเคราะห์เป็นรายบุคคลดังนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจต้องถูกเปลี่ยนเป็นคนแรกเพราะถูกหลอกให้มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจหลังการเลือกตั้งโดยไม่ได้รู้เลยว่าเศรษฐกิจไทยจะย่ำแย่ถ้ารู้คงฉลาดพอที่จะไม่รับอีกทั้งไม่เคยแสดงว่ามีความรู้ในหลักการทางเศรษฐกิจเลยแต่พยายามโม้ว่าตัวเองรู้เศรษฐกิจดีแต่พูดเรื่องเศรษฐกิจผิดหมดอาจจะเพราะคงถูกหลอกให้ข้อมูลแถมยังเคยพูดว่าน่าจะเอาเงินประกันสังคมที่มีอยู่จำนวนมากไปปล่อยกู้ทั้งที่ขัดต่อข้อกฎหมายปัจจุบันเงินประกันสังคมยังไม่ได้จ่ายให้กับประชาชนที่ตกงานเป็นจำนวนมากคนเดือดร้อนทวงถามกันมากแต่รัฐบาลไม่ยอมตอบว่ามีการนำไปปล่อยกู้จนเสียหายจริงหรือไม่โดยหากพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอยู่เศรษฐกิจไทยจะไม่มีทางที่ฟื้นได้ รองนายกรัฐมนตรีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ผลงานที่ประสบความสำเร็จเรื่องเดียวคือการหลอกให้พลเอกประยุทธ์มารับตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทนตัวเองหลังการเลือกตั้งโดยที่รู้ดีว่าเศรษฐกิจไทยจะย่ำแย่จึงรีบกระโดดออกซึ่งถ้าหากยอมรับว่าขาดความรู้ว่าเศรษฐกิจจะแย่ก็ยิ่งต้องควรรีบปลดออก โดยตลอดห้าปีแม้จะเคยมีชื่อเสียงแต่กลับประสบความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจจนทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำกว่าศักยภาพมาโดยตลอดตามคำยืนยันของ World Bank ก่อนหน้านี้เคยด่ารัฐบาลเดิมไว้อย่างไรตัวเองกลับทำแย่กว่ามากแถมยังชอบโกหกประชาชนไม่ได้ยึดหลักเศรษฐศาสตร์ที่แท้จริงตามที่ดอกเตอร์วีรพงษ์รามางกูลได้วิจารณ์ไว้ นอกจากนี้ยังเคยประกาศว่าคนจนจะหมดประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่คนจนของไทยกลับเพิ่มขึ้นถึง สอง ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามที่ World Bank ยืนยัน นอกจากนี้ยังทำเสียหายอย่างมากที่พูดถึง ไอ เอ็ม เอฟ พร้อมช่วยเหลือ ทำให้คนเข้าใจผิดกันว่าประเทศไทยกำลังจะล้มละลาย จึงทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงจนแทบไม่เหลือ และล่าสุดยังประกาศอุ้มการบินไทย ห้าหมื่น ล้านบาท ทั้งที่โอกาสรอดทางธุรกิจแทบไม่มีเลย เพราะขนาดช่วงปกติยังบริหารกันแย่จนขาดทุน อีกทั้งธุรกิจการบินจะย่ำแย่ไปอีกนาน ขนาดบริษัทโบอิ้งยังต้องปลดคนงาน หนึ่งหมื่นหกพัน คน ซึ่งทำให้ประชาชนสงสัยว่าเงินอัดฉีด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทที่จะช่วยประชาชนและสนับสนุนภาคธุรกิจ จะมีการนำเงินไปสนับสนุนธุรกิจที่กำลังจะเจ๊งอยู่แล้วจำนวนเท่าไหร่ แล้วใครจะรับผิดชอบหากเกิดความเสียหายอย่างมาก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตตมะสาวนายน โดยในช่วงรัฐบาลคสช.เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แต่ไม่มีใครจำผลงานได้ และอุตสาหกรรมของไทยกลับยิ่งล้าหลัง มีโรงงานต้องปิดตัวจำนวนหลายพันแห่ง พอมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กลับยิ่งไม่มีแนวคิดอะไร มีแต่เรื่องชิมช็อปใช้ ที่พิสูจน์แล้วว่าเสียเงินเปล่า เพราะแจกเงินสเปะสปะ เช่นแจกให้ไปเที่ยว และแจกไปช้อปปิ้งอย่างหละหลวมทั้งที่ตนได้เคยเตือนแล้วว่าจะทำให้กระสุนหมดไปเปล่าๆ และควรเก็บซ่อนไว้ใช้ตอนจำเป็น อย่างเช่นตอนนี้ที่ประชาชนลำบากกันอย่างมาก แต่นายอุตตมะกลับแจกเงินคนที่กำลังลำบากอย่างยากเย็น นายอุตตมะยังคาดการผิดว่ามีคนเดือดร้อนเพียงแค่ สาม ล้านคน ที่ต่อมาต้องขยายไปเรื่อยๆเป็น เก้า ล้านคน เป็น สิบสี่ ล้านคน และเป็น สิบหก ล้านคน อีกทั้งระบบที่อ้างว่าเป็น เอ ไอ ยังบกพร่อง คนลำบากจริงกลับไม่ได้รับการเยียวยา จนทำให้ประชาชนจำนวนมากไปบุกกระทรวงการคลัง แต่กลับถูกปิดประตูห้ามเข้า พอคนไปหลายวันติดกัน จนเป็นข่าวด้านลบ จึงคิดตั้งโต๊ะรับร้องเรียน ทั้งนี้ ดอกเตอร์วีรพงษ์ยังพูดถึงนายอุตตมะว่าไม่เคยออกมาอธิบายด้านเศรษฐกิจเป็นเรื่องเป็นราวให้เข้าใจเลย นอกจากนี้เวลามีผู้วิพากษ์วิจารณ์ทางเศรษฐกิจ แทนที่นายอุตตมะจะออกมาอธิบายตามหลักการเศรษฐศาสตร์ กลับส่งคนที่ไม่มีต้นทุนสูงทางสังคมออกมาตอบโต้แบบมั่วๆ ยิ่งทำให้ภาพพจน์นายอุตตมะยิ่งเสื่อมลง เหมือนคนไม่เข้าใจเศรษฐกิจที่อธิบายเองไม่เป็น เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์โดยในช่วงรัฐบาลคสช.เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่ตลอด ห้า ปีการส่งออกของไทยขยายตัวได้ต่ำมากเฉลี่ยเพียงปีละแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีกทั้งราคาพืชผลเกษตรก็ตกต่ำมาก หลังเลือกตั้งได้เป็นรัฐมนตรีพลังงาน ซึ่งนอกจากจะไม่มีผลงานอะไรแล้ว ยังทำประชาชนสับสน โดยประกาศจะยกเลิกน้ำมันเบนซิน อี สิบ ที่ใช้เอทานอลผสม สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เพื่อให้มาใช้น้ำมันเบนซิน อี ยี่สิบ ที่ใช้เอทานอลผสม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ราคาเอทานอลแพงกว่าราคาน้ำมันถึง สี่ เท่า โดยจะทำให้ต้นทุนน้ำมันแพงขึ้น แถมจะทำในภาวะที่แอลกอฮอล์ยังขาดแคลนอีกจนต้องเลื่อนไป ต่อมาถูกประชาชนตำหนิมากว่ารัฐบาลให้อยู่บ้านแต่ค่าไฟแพงมากถึงจะคิดได้ว่าต้องลดค่าไฟฟ้าทั้งที่ปัจจุบันมีการผลิตไฟฟ้าเกินความต้องการแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะยังให้ใบอนุญาตไฟฟ้าเพิ่มอีกแถมยังให้ราคารับซื้อแพงกว่าปกติเกือบเท่าตัว ทั้งนี้นายสนธิรัตน์ควรไปตรวจสอบการทุจริตในกฟผ.เรื่องการซื้อหุ้นเหมืองถ่านหินในประเทศอินโดนีเซียมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หมื่นล้านบาทได้หุ้นเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยได้คัดค้านไว้แล้วซึ่งตอนนี้น่าจะขาดทุนเกือบหมดเพราะโลกรังเกียจถ่านหินและราคาถ่านหินตกลงมากและเชื่อว่าต้องมีผู้ได้รับผลประโยชน์จากการซื้อหุ้นนี้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกต่ำมากราคาในประเทศไทยควรต่ำกว่านี้โดยต้องลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันที่ลดลงเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันถูกลงอีก ดังนั้นการที่พรรคพลังประชารัฐจะคิดปรับทีมเศรษฐกิจทั้งหมดคือแนวทางที่ถูกต้องแล้วเพราะทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐหมดความน่าเชื่อถือและจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ และจะยิ่งทำให้ความนิยมของพรรคพลังประชารัฐเสื่อมลงเรื่อยๆอีกทั้งในพรรคเองก็ได้ยินเสียงบ่นเสมอว่าหัวหน้าพรรคและเลขาพรรคไม่เคยดูแลความเป็นอยู่ของสสในพรรคเลยดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับพรรคและสำหรับประเทศด้วย